แอบมี moment ที่จะแบบแอบไปดูลูกไหมคะ
เดี๋ยวไปตามไป
เซอร์ไพรส์ไหม
บิน
ดูไหม
บินไป
ไป
เซอร์ไพรส์ไหมพี่เป๊ก
หาอะไรอย่างเงี้ย
บินไปหานี่ โดน
น่าจะโดนแน่
โดน
โดนอะไรไม่เห็น
คือคงไม่ได้คุยกันอีกไปพักหนึ่งอ่ะ
อืม
เขาสั่งห้ามแต่พ่อแม่คนอื่นไปนะ
เออ อ๋อเหรอ
ใช่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะแบบมีแบบวางแผนไหมแบบแอบเซอร์ไพรส์
แต่เรายังไม่แบบกล้าที่จะแบบไปเซอร์ไพรส์ขนาดนั้น
ผมไม่เซอร์ไพรส์อ่ะผมว่าเราจะเซอร์ไพรส์อ่ะ
กลัว อ๋อ
เขาจะโดนอะไรกลับมา
จะโดน
เอ็นดู
เออ
เนี่ย
อืม
อย่างนี้ก็โตเป็นสาวความน้อยจงน้อยใจของพ่ออะไรอย่างงี้แบบ
โตเป็นสาวแล้ว เขาน่าจะมีโลกของเขา
มีเยอะมากขึ้นไหมคะ
อืมไม่นะคือเขาก็ยังเหมือนเดิมเมื่อกี้5 ทีเราก็เพิ่ง โทรมาบอกว่าเนี่ยซื้อผ้านะกลับไปเดี๋ยวจะโละเอาไปให้คนอื่นไปบริจาคอะไรอย่างงี้ ซื้อเสื้อผ้าเยอะเขาคงโตขึ้นด้วยครับอาจจะเปลี่ยนช่วงเนี้ยอายุ15
ค่ะ
16
อืม กับความเก่งของน้องที่หลายคนอาจจะชื่นชมว่าเออมันพัฒนาไปไกลเลยเราภูมิใจอะไรยังไงในตัวลูกบ้างครับพี่เป๊ก
ก็ไม่เคยคิดอะว่าเขาจะเป็นแบบนี้
เนาะ
อืม
มันก็อาจจะเป็นเวของเขาที่มันต้องเป็นก็ได้คือก็ให้เขาลองดูครับ
เออ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่า ได้ก็ ดีใจ
อืม
ไม่ได้ก็มีอย่างอื่นให้ทำ
เออ
เรา support เต็มเต็มที่เนาะค่ะ
ก็เต็มที่อยู่ครับ
แต่แน่นอนคุณพ่อไม่ตามไปแน่นอน
ตามไปก็โดนด่าแน่นอน
ไม่กล้าไม่กล้าแน่